สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ PowerPoint นะครับ ในเรื่องของการทำเป็น Interactive PowerPoint นะครับ เป็นเรื่องของเกมเปิดป้ายจับคู่นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็มาแทรกนะครับ ในส่วนของ รูปร่างนะครับ ผมเลือกเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ เราต้องการให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็ทำกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเมาส์ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นสีนะครับ ใส่เลขเข้าไปนะครับ กด Ctrl A นะครับ Ctrl Rolling ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องการให้เป็นตัวหนาก็ Ctrl B นะครับ แล้วเราก็มาที่ Shape Effect นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นแบบยกนูนนะครับ เพื่อให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการให้มีความนูนก็มาที่ Text Effect นะครับ เลือกเป็น Bevel เหมือนกันนะครับ ยกนูนขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ สังเกตหัวเมาส์นะครับ ผมจะ Copy ออกมาคือการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ หัวเมาส์จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ คลิกเมาส์ซ้ายลากออกมาเลยนะครับ ผมก็จะทำออกมาทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการ เปิดป้ายจับคู่นะครับ เราได้ 6 ชิ้นแล้วนะครับ เราก็มาแค่เปลี่ยนเป็นเลข 2 นะครับ เลข 3 เลข 4 5 และ 6 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นถัดไปก็คือการเปลี่ยนสีนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัว รูปร่างนะครับ เราก็เทสีเข้าไปนะครับ ให้มีความหลากหลายของสีนะครับ ก็เกิดความสวยงามมากขึ้น พอได้ทั้ง 6 ชิ้นแล้วเราก็กด Ctrl A ครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการทำให้มันหายไปโดยการไปที่เครื่องมือ Animation นะครับ เครื่องมือ Animation ที่เครื่องมือ Animation นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ 3 กลุ่มด้วยกันคือในโหมดของสีเขียวคือโหมด Entrance คือเข้ามานะครับ สีเหลืองก็คือการเน้น สีแดงคือการทำให้หายไปนะครับ เราจะใช้เรื่องของการให้หายไปนะครับ ผมเลือกเป็น รูปแบบของ การที่ให้ซูมเอาไปนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ เราทำทีเดียวก็หายไป 6 ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดบานหน้าต่าง Animation นะครับที่ Animation Pane นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้เป็นบานหน้าต่างด้านขวานะครับ ที่จะทำงานด้วยกันได้นะครับ ก็จะเห็นว่า มี Animation 6 อันที่เราทำไว้ให้หายไปเป็นดาวสีแดงนะครับ ผมทำ Trigger นะครับ โดยการกด ชิ้นที่ 1 ก็ให้รูปที่ 1 หายไปเป็นต้นนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Trigger นะครับ ตรงนี้ครับ จะอยู่ใต้ Animation Pane ตรงนี้เลยนะฮะ ขั้นตอนคือเมื่อกี้คือเลือกตรงนี้ก่อนนะฮะ เลือกชิ้นที่ 1 นะครับ แล้วก็มากดที่ Trigger นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะกด Trigger นะครับ แล้วก็ on click นะฮะ สังเกตคำว่า rectangle 3 ก็คือจะตรงกันนะ เป็น 3 เหมือนกันนะครับ จับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ 4 นะฮะ ทำไปเรื่อยจนครบทั้ง 6 ชิ้นนะครับ ข้อสำคัญคือต้องสังเกตว่าให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเดียวกันกับที่เราคลิกนะครับ เบอร์ 6 เบอร์ 7 นะครับ แล้วก็เบอร์ 8 นะครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้ว ถัดไปนะครับ เราก็จะทำการเอารูปมาใส่ด้านหลังนะครับ ผมก็จะแทรกนะครับ รูปภาพ นะครับ สมมติว่าเราเข้าไปเอารูปภาพนะครับ ผมขอเอารูปภาพเข้ามาทีละชิ้นนะครับ ก็เป็นรูป ดอกกุหลาบก่อนแล้วกันนะครับ เราย่อให้ได้ขนาดนะครับ ที่มันพอดีกันหรือใกล้เคียงกันกับ ตัว กล่องสี่เหลี่ยมของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะชิ้นที่ 1 คือตัวนี้นะครับ ชิ้นที่1นะครับ ผมก็ทำการ เพิ่มนะครับ แอนิเมชัน เป็นการเพิ่มต้องคลิกที่นี่นะครับ Add Animation นะครับ เราไม่สามารถที่ไปเปลี่ยนตรงกลางตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เรา ถ้าเกิดตรงที่เป็นส่วนของที่ผมใช้ลูกศรสีแดงนะฮะ ตรงนี้คือห้ามนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเป็นลบของเก่าทิ้งนะฮะ ตอนนี้คือเราเพิ่มเข้าไปก็คือต้องมาคลิกที่เพิ่ม Animation นะครับ ในส่วนของ ตัวสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ คลิก Animation นะครับ ก็ให้เขาซูมออกมานะครับนะครับ เบอร์ 1 จะซูมออกมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ไปที่ Trigger นะครับ แล้วก็ให้เกิดจากการคลิกรูปภาพที่เบอร์ 9 นะครับ เสร็จแล้วผมก็ เอารูปกุหลาบกด Ctrl ค้างไว้ครับ ลากไปนะครับ เช่นว่าจับคู่กับเบอร์ 6 นะครับ วางไว้ที่นี่ ผมก็มาเลือกที่เบอร์ 6 นะฮะ เพิ่มเบอร์ 6 ตรงนี้ โทษทีครับ เบอร์ 6 เพิ่มแอนิเมชันนะครับ ให้ซูมเอาออกมานะครับ แล้วเราก็บอกว่าให้ไปที่ Trigger นะครับ รูปภาพที่ 10 นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รูปต่อไปฮะ ผมเป็นรูปรถสำล้อก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาเบอร์ 2 นะครับ เพิ่มแอนิเมชันนะครับ ไปที่แอนิเมชันเพิ่มนะครับ เป็นแบบซูมเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเป็น Trigger นะครับ ของรูปที่ 11 นะครับ แล้วเราก็ Copy รูปนี้ออกมากด Ctrl ค้างไว้นะครับผม สมมติผมจับคู่กับเบอร์ 4 นี้แล้วกันนะครับ เราก็เลือกเป็นเบอร์ 4 นะครับ เพิ่มแอนิเมชันนะครับ Zoom out นะครับ แล้วก็ Trigger นะครับ รูปที่ 12 นะครับ รูปสุดท้ายนะครับ แทรกรูปภาพนะครับ ก็เป็นรูปอันนี้ก็ได้นะฮะ เราก็ย่อขนาดนะครับ ขยายออกมานะครับ ดึงให้พอดีกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 3 ก็คือคลิกที่เบอร์ 3 นะครับ Animation เพิ่ม Animation ให้ซูมเอาออกมานะครับ เสร็จแล้ว Trigger นะครับผม คลิกที่รูป 13 นะที่มาใหม่ แล้วก็สุดท้ายครับผม กด Ctrl ไว้นะครับ ลากมาปิดไว้ที่เบอร์ 5 นี้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ 5 นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Animation Zoom out Trigger ครับผม คลิกที่รูปสุดท้าย 14 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการส่งนะครับ รูปทั้ง 6 รูปนี้ครับ คลิกขวานะครับ Send to back ครับ เราลองไปเล่นกันดูนะฮะ ถ้าสมมติผมบอกว่าผมจะลองเลือกนะครับ เบอร์ 2 กับเบอร์ 4 นะครับ 2 4 อ้าว ถูกนะครับค้างไว้นะครับ ถัดไปถ้าเกิดผมบอกว่าผมเลือก 1 กับ 5 นะครับ 1 กับ 5 อ้าว ผิดนะฮะ ผิดก็กดไปก็ปิดนะครับ หรือจะปิดรูปที่ถูกก็ได้นะครับนะฮะถัดไปจะเลือกเบอร์อะไรดีครับเช่นเป็น 6 กับ 3 นะครับ 6 กับ 3 ไม่ใช่นะครับผม 5 กับ 3 ถูกต้องนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็เป็นเกมเปิดป้ายจับคู่ครับผมใน PowerPoint ครับ